อาตมาพูดได้เลยว่าเลือดเนื้อเอ็นกระดูกของอาตมาเนี่ย ที่อยู่ทุกวันนี้เพราะปัจจัยสี่ของญาติโยมเนี่ยเพิ่งทรงตัวอยู่ได้ แม้นบวชใหม่ๆก็คิดแล้วฉันเสร็จก็ไปเดินจงกรมนะ เดินจงกรมชั่วโมงนี้ให้ญาติโยมที่ไม่รู้จักเลย เราไปอยู่อีสานเป็นพระใหม่เลย มองไปไหนก็ไม่รู้จักไม่ใช่ญาติญาติในปัจจุบันนี้เลยแต่เป็นญาติทางธรรมที่มีศรัทธาต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์อาศัยความดีพระพุทธเจ้าพระสงฆ์อาศัยความดีพระพุทธเจ้าสืบต่อมาเนี่ยว่าไม่ใช่ญาติเราเลยนะมาทำบุญเนี่ยเราทำไงฉันเสร็จไม่ได้เดี๋ยวเป็นหนี้ชาวบ้านเขาสามารถถวายภัตตาหารเราฉันอิ่มแล้วเนี่ยมีกำลังกายแล้วเนี่ยเราต้องไปเดินจงกรม เดินจงกรมชั่วโมงนั่งมาที่ชั่วโมงแล้วนอกนั้นก็เป็นกำไรของเราเนี่ยเราต้องให้เขาทุกวันเลย เนี่ย ให้ทุกวันนะนั่งมาที่เดินจงกรมเนี่ย แต่ไม่ใช่ทำ ชั่วโมงแล้วนั่งมาที่ชั่วโมงมันมากกว่านั้น เวลาว่างทั้งหมดจะนั่งสมาธิเดินจงกรม ตลอดเนี่ยเพราะเราสู้กิเลสทำความเพียรตลอดตื่นตั้งแต่ตีสองเดินจงกรม ทำกิจวัตรส่วนตัวสิบห้าทีนะเดินจงกรมสี่ห้าทีตีสามตีสี่ นั่งสมาธิรอเวลาธรรมะสวดมนต์ตีสี่เนี่ย กิจวัตรประจำวันนั้นทำวัตรสวดมนต์เสร็จจัด จัดสนะที่ฉันทำความสะอาดเตรียมตัวบิณฑบาต เนี่ยรอเวลายังไม่ถึงสายบิณฑบาตหาที่หลบมุมนั่งมาที่นี่เก็บหมดเลย เรารู้ว่าเดี๋ยวเดินบิณฑบาตชั่วโมงนึงชั่วโมงครึ่งแล้วแต่แต่ละสายก็เดินจงกรม เรารู้ว่าเดี๋ยวเราไปเดินจงกรมไม่ใช่เดินเล่นไม่ใช่เดินปล่อยจิตปล่อยใจนะ มีสติคุมจิตตลอดเดินจงกรมไปบิณฑบาตไปกลับเห็นอะไรก็พิจารณาเป็นธรรมหมดนะนี่กลับมามีเวลาทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จเข้าที่นั่งเตรียมรับประทานนั่งสมาธิมีแต่ทำสมาธินะเข้าสมาธินั่งรอเวลาแจกภัตตาหาร แจกภัตตาหารพิจารณาอาหารอีกเนี่ยไม่กิเลสออกเลย วันใดที่ฉันภัตตาหารด้วยความอยากเราจะไม่ฉัน พิจารณาอาหาร ให้จิตเป็นกลางให้จิตเป็นเบกขาพิจารณาไม่ทันเข้าสมาธิ ให้จิตเป็นเบกขามีสติในการฉันนี่มีสติตลอด เผลอสติเป็นเรื่องปกติไม่ต้องคิดนี้คิดถึงว่าช่วงที่มีสติจะคุมไม่ตลอดเรื่องเผลอสติคงจะมีบ้าง เนี่ยฉันเสร็จก็สำรวมกราบพระล้างบาตรเช็ดบาตรเสร็จตากผ้าเก็บบริขารเสร็จเดินจงกรมนั่งสมาธิ จะนอนกลางวันก็นอนไม่ได้ เพราะอะไรกลัวขาดสติ แค่นั้นเองกลัวขาดสติ นอนคิดว่าไปนอนตอนตายดีกว่า นอนมามากไม่เห็นพ้นทุกข์เลยมันคิดแบบนั้นนะ ฟังธรรมหลวงพ่อชาว่าพระภิกษุเรา นอนวันละสี่ชั่วโมงก็พอแล้ว จับเลยนะ เข้าไปบวชใหม่จับเลยสี่ชั่วโมงเนี้ยวันยี่สิบสี่ชั่วโมงจะแบ่งไงดีอ่ะ แบ่งไงแบ่งไงคิดไปคิดมาไปนอนสี่ทุ่มดีกว่า ตื่นตีสองสี่ชั่วโมงพอดีอ้าวกลางวันหมดเวลาสิถ้านอนสี่ทุ่มถึงสองกลางวันก็ไม่ยากไม่ต้องพัก ตอนคืนสี่ชั่วโมงนี่แหละนี่ เป็นปฏิทาของเราเลยนอนสี่ชั่วโมงกลางวันไม่ต้องพักกลัวขาดสติ ฉันเสร็จก็เดินกรมนั่งพลิกคิดดูสามโมงเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเสร็จแล้วเดินกรมนั่งมาที่ถึงบ่ายสามไม่ทำอะไร งานภายนอกไม่เอา เนี่ยจะติดไหมติดก็ติดใครว่าติดก็ติดติดสิ มันสงบนี่มีปิติมีความสุขมีเบกขาใจสงบเย็นเดินไม่เมื่อยนั่งไม่เมื่อย เข้าสมาธิไปถึงบ่ายสามน่ะเดินกรมนั่งสมาธิไม่ทำอะไรนอกจากฉันน้ำหรือทำธุระเข้าห้องน้ำนี่ บ่ายสามทำกิจทำกิจส่วนรวมเสร็จชั่วโมงเสร็จสี่โมงเสร็จไปเดินกรมอีกเนี่ยเพราะร่างกายไม่สะอาดก็ไปเดินกรม ถึงเวลาจริงๆก็ส่งน้ำส่งน้ำเสร็จก็มานั่งมาที่เนี่ยร่างกายสะอาดเตรียมตัว ไปทำวัดสวดมนต์เนี่ย สามทุ่มก็ไปเดินกรมนั่งมาที่พักสี่ทุ่มบางวันไม่รวมตอนเย็นเดินกรมนั่งมาที่หกโมงเย็น หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอ่ะ เนี่ยใช้พระทหารของญาติโยมคุ้มไหมเนี่ย เดินกรมนั่งมาที่ถึงสี่ทุ่มอ่ะ นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ วันหนึ่งนั่งมาที่เดินกรมไม่ต่ำแปดเก้าชั่วโมงหรอกเนี่ย เนี่ย อีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีป่วยอาพาธก็นอนมากหน่อยที่จะพักวันครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมง ถ้าอาพาธทีเร่งความเพียรมันพระเดชชิกแต่ก่อนไม่นอน บางทีเร่งความเพียรนอนชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสิบเปอร์เซ็นต์นี่ เพราะภัตตาหารญาติโยมมาหล่อเลี้ยงร่างกายเรา เราร่างกายนี้มาบำเพ็ญเพียร